ลำดับต่อไป
เอาละ ครับผม
นะครับเป็นผู้ที่ได้รับนะฮะหน่วยงานนั้นก็คือโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All ครับได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณจากนายกรัฐมนตรีครับ
ซึ่งเป็นมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนผู้ด้อยโอกาสเนี่ยและผู้พิการผู้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ยอมรับความแตกต่างของเพื่อนที่พิการ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ได้ทำงานร่วมกัน โดยปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตอาสา เข้าใจเห็นใจ และมีความร่วมมือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับ
ใช่เลยครับสำหรับโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All จะเป็นอย่างไรเชิญชมผ่านวีดิทัศน์ครับ
ถ้าเราปล่อยคนเหล่านี้ไว้ก็จะเป็นภาระสังคม แต่ถ้าเกิดเราดูแลเขาเราพัฒนาเขา เขาจะกลับกลายเป็นคนเป็นประชากรที่ทรงคุณค่าแล้วกลับมาช่วยเหลือเรา
ศิลปะเพื่อมวลมนุษยชาติ โครงการ Art for All ก่อสืบสาน ทำกิจกรรมพัฒนาคนพิการ สร้างผลงานสร้างโลกสวยด้วยสองมือ
ครับผมและในเวลานี้ศาสตราจารย์ดรชานรงค์พรรุ่งโรจน์ผู้ก่อตั้งและประธานมูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All ได้มาอยู่กับพวกเราณที่นี้แล้วครับ
ขอเรียนเชิญท่านเลยครับ
ครับ มูลนิธิศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All ดำเนินกิจกรรมภายใต้ปรัชญาก้าวข้ามขีดจำกัด เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะ โดยการให้แต่ละคนเติมเต็มในศักยภาพซึ่งกันและกัน ในว่าคนตาบอดที่มองไม่เห็นเป็นเสมือนปากหู คนหูหนวกทำหน้าที่เป็นตาให้กับตรุษ ในขณะที่คนแขนขาขาดแต่มีสติปัญญาเป็นหลังสมองให้เพื่อน คนปัญญาอ่อนที่มีร่างกายสมบูรณ์เป็นแรงกาย ผ่านการประสานของคนไม่พิการแต่มีเมตตาจิต ดังนั้นห้าคนจึงรวมเป็นหนึ่งอัจฉริยะ การที่เรานำบุคคลผู้ไม่พิการและผู้พิการทุกประเภทได้มาพัฒนาร่วมกันในลักษณะดังกล่าวนี้ จึงเกิดเป็นเสมือนห้องเรียนคุณธรรมขนาดใหญ่ ที่บ่มเพาะให้ทุกคนเกิดความเห็นอกเห็นใจ เป็นคนดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันและตระหนักถึง คุณค่าชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัมผัสได้ถึงคำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และที่สำคัญคือมองเห็นโลกชัดขึ้น ผู้พิการเองก็จะรู้สึกว่ามีผู้พิการประเภทอื่นอีกมากมายที่ยากลำบากกว่าตน จึง มีความรู้สึก ที่ได้มีกำลังใจ แล้วก็เกิดความรักในตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะลุกขึ้นมาพัฒนา สำหรับผู้ไม่พิการก็จะเกิดความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ลุกขึ้นมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำความดี และที่สำคัญตระหนักถึงความสำคัญของมือปากเท้า บรรดาอาสาสมัคร ก็จะได้รับวัคซีนชีวิต วันใดที่ประสบปัญหาชีวิตให้นึกย้อนกลับมาเหตุการณ์ในกิจกรรม Art for All ปัญหาชีวิตของตนก็จะสลายหายไป หรือเป็นปัญหาที่เล็กไป โอกาสนี้ให้ขอขอบคุณเราจิตอาสาคณะทำงาน Art for All ทุกคนที่รวมกัน แล้วก็ดำเนินกิจกรรมร่วมกันมาตลอด ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีที่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำ นะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจ จึงขอโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ได้รับข่าวสารนี้ อยากให้มาช่วยกันพัฒนาผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ แทนที่จะเป็นภาระของสังคม ให้กลับเป็นคุณ ให้กลับกลายเป็นประชากรที่ทรงคุณค่า มาช่วยกันสร้างคุณค่านี้ให้ขยายผลเป็นคุณค่าทั้งแผ่นดินครับ
ขอบพระคุณนะครับ และขอแสดงความยินดีกับ Art for All ด้วย อย่างที่ท่านได้เรียนครับว่าศิลปะคือสื่อกลางสร้างความเท่าเทียมครับ
เป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยนะครับ Art for All เอาละฮะลำดับต่อไปครับ โครงการอารยสถา